จัดไปค่ะวันนี้ตามคำเรียกร้องนะคะ สูตรข้าวเกรียบปากหม้อของเราและสูตรการแช่สาคูของเรานะคะโอ๊ยมีเด็กอยากกัดด้วย <laughs> แป้งสาคูตราปลามังกรนะคะ ใส่น้ำไปให้ท่วม หนึ่งแก้วเซเว่น นี่ค่ะ แป้งสาคูนะคะ พอเราแช่ในน้ำที่บอกตามปริมาณที่บอกไว้ได้ที่เม็ดมันจะขึ้นฟูอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะทำการปั้นง่ายไม่ติดมือนะคะ นี่ค่ะ พอแป้งสาคูได้ที่เม็ดมันจะประมาณนี้นะคะ วางทิ้งไว้สักพักมันจะลอยขึ้นมาเอง แล้ววิธีปั้นก็ง่ายๆค่ะ หยิบใส่ไส้ขยุมเสร็จหนึ่งเม็ด ไป นี่ค่ะ มือนี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตรงไปดูตอนนึ่งกัน นี่จ้ะ สาคู พอสุกมันก็จะประมาณนี้ ถ้าใครไม่มีหม้ออย่างนี้นะคะ ใช้ต้มเอาก็ได้นะจ๊ะ ลงมาแล้วก็เอากระเทียมทา น้ำมันจะได้ไม่ติด นี่จ้า แป้งจ้า ผสมแล้วก็จะเนื้อนวล นี่ใส่อัญชันหน่อย สีก็จะม่วงๆหน่อย อันนี้คือไม่ใส่ดอกอัญชันนะคะ จะขาวนวล ผ่องเป็นยองใย กระเทียมเจียวค่ะ พริกขี้หนูสวนค่ะ สูตรแป้งมีอะไรบ้างคะคุณ
แป้งข้าวจ้าวหนึ่งถ้วย
จ้า
แป้งมันสองช้อน แป้งท้าวหนึ่งช้อน น้ำสามถ้วย
จ้า น้ำสามถ้วย ถ้วยไหนคะ ถ้วยกาแฟ
ใช่
โอเค แล้วทำไงเหรอคะ
ไม่ใช่กาแฟใหญ่นะ กาแฟเตี้ยๆก็ ฮะ แล้วก็
ฮะอะไร
คนให้เข้ากันไง
ตกใจอะไร <laughs> มีฮา
โอเค
ประวัติสองทีเท่านั้น ฟ้าบฟ้าบฟ้าบฟืบฟืบ